ไก่มาอย่างเนาะทุกคนดูลุ้นกับไก่ผมมากเลยนะฮะ ผมก็ลุ้น เหมือนกันว่าจะถึงเมื่อไหร่ผมหิวมากๆไก่ทอดยังไม่มาใช่ สั่งมาไกลแล้วสั่งมาจากสีลมเนี่ย ใช่ไก่ทอดน่าจะรถติดอยู่ ไก่ใกล้จะถึงแล้วนะ เล่น HayDay กับเราไหม ทำฟาร์มเหรอ เลี้ยงไก่เหรอน่าสนใจนะฉันจะจัดไก่มาทอด เนี่ยพอพูดถึงไก่ทอด ท้องก็ร้องเอา เนี่ยรอคนครบ แล้วผมจะบอกว่าผมจะไปแล้วเพราะว่าไก่มาถึงแล้ว พี่คนขับมาส่งไก่แล้วครับทุกคน ยินดีกับผมด้วยฮะ ผมจะได้ไปกินไก่แล้วครับ ไก่ทอดของผม สิบวิผมจะไปแล้วนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดบ๊ายบาย <laughs> ไปกินไก่แล้วนะ เจอกันฮะ